สวัสดีครับพี่น้องอาเอาหยังมากิ๋นแลงวันนี้เสนอเมนูตำมดส้มมดแดงครับผมวัตถุดิบหลักของเขานะครับ มดส้มมดแดงเนาะครับเนาะ นี่ผมก็ซื้อเปิ่นมานะครับเนาะสามถ้วยครับถ้วยละสามบาทอันนี้หกสิบบาทนะครับเนาะดูของแม่ยังไตเลยครับ ยังบ่เต้งเตือนนะครับเป็นแง่มันอยู่เนาะ เดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นผักกับครับ ใบม่วงเนาะผักนอกครับมีบะแฮะด้วยนะครับเนาะ หลายอย่างครับบะทั่วผักขี้หูดบะเขือครับ แล้วก็ผักขี้เหล็กนี่ เตรียมไว้เป็นผักกับเนาะ มดส้มมดแดงผมเอาไปล่างนะครับใส่กระชอนล่างสอง สาม สี่ ห้าน้ำนะครับเนาะ จนน้ำข้างล่างมันใสดีครับเครื่องตำมดส้มมดแดงสูตรอย่างมากินแรงก็จะมีเกลือครับ ชูรส พริกแห้งจีหอมเตียมหอมแดงข่าแก่นะฮะขิงเม็ดหอมป้อมแบล็บบะแควนนะครับเนาะเครื่องเทศทางเหนือครับใส่ลงไปในครก ตำให้แล้วก่อนครับ แล้วได้ประมาณนี้นะครับ มดส้มมดแดงที่เราล้างทำความสะอาดเตรียมไว้เนาะ เดี๋ยวใส่ลงไปตำผสมเบาๆให้เข้ากันครับ เอาให้หมดครับเอาให้หมด ของแป้งนะครับเนาะโอ้ย จากนั้นตำเบาๆนะครับนูดให้มันเข้ากับพริกเนาะ ต้นหอมหอมป้อมนะครับใบหอมดวนนะครับเนาะ เพิ่มความหอมครับลงไปเลย คนผสมให้เข้ากันแหมรอบเนาะ พี่น้องอ่ะ <laughs> หอมใบหอมดวนครับหอมขิงหอมพริกแห้งคั่ว หอมทุกอย่างนะครับนี่ ตักใส่ถ้วยเดี๋ยวเราไปจิ้มกันเลยครับ เสียดายนะครับเนาะมันยังแบบเตงครับถ้ามันเตงกูอันนี้นะมันเหมาะขนาดเนอะ ยิ่งถึงหน้ามันแตกแล้วนะครับเนาะมดแดงยังแบบเตงแต่ครับ กินหมอกหายยาครับผม แค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับ ตำมดส้มมดแดงสูตรอย่างมากินแรงก่อนประมาณนี้นะครับเนาะ เอาละครับมันเขียมแล้วครับเนาะได้ประมาณนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ พร้อมผักกับหลายๆครับ มาแฮะ ยอดใบม่วงเนาะครับเนาะ ผักนอกก็มีครับ ผักหลายอย่างครับผมแล้วก็มีหมูทอดด้วยครับนี่ น้ำสมุนไพรหมดสต็อกนะครับเนาะว่ารอสิ้นปีครับผมเจอกันทำไมเนาะน้ำสมุนไพรนะครับเนาะ <laughs> มาครับมาครับมาครับพี่น้องอามาจิ้ม ตำมดแดงมดส้มสูตรอย่างมากินแรงครับผมครับกุยไปเลยครับนี่ เผ็ดเหมาะขนาดกลับมาแห้งเลยครับ มันกู้กันเนาะครับเนาะมาแห้งเนาะ ใบม่วงครับยอดใบม่วงครับผม ยอด กุ้ยงามๆแหมกำครับ เผ็ดเหมาะ อืม เผ็ดครับพี่น้องนะ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะคุยให้พอนะครับเนาะ อืม สุดยอดครับ กับผักขี้เหล็กกับเปิ้งนะครับ ขมมะ หมูทอด ผักขี้หูดกับมะ เน็ตแต่ๆครับ เมนูนี้ เราเอาไปเนี่ย เอาไปทำ เอาไปทานกันได้เนอะ ช่วยสนับสนุนทุนในการเนี่ยคลิป เพื่อเพจเอาหยังมากิ๋นแลง สั่งซื้อไส้อั่วและน้ำพริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลง ได้ที่เพจกาดมัวครัวเอาหยังมากิ๋นแลง ขอบคุณที่ช่วยอุดหนุนนะครับ